จังหวัดหนองคายขนส่งผลไม้ทางรถไฟไปจีนครั้งแรก ผู้ประกอบการไทยส่งออกผลผลิตทางการเกษตร เป็นทุเรียน สอง ตู้คอนเทนเนอร์ น้ำหนักรวม สี่สิบ ตัน และมะพร้าว หนึ่ง ตู้คอนเทนเนอร์ น้ำหนักรวม ยี่สิบ ตัน เที่ยวปฐมฤกษ์โดยทางรถไฟไปจีน เผยหากไม่ติดขัดปัญหาอะไร จะใช้ระยะเวลาในการขนส่ง จากภาคตะวันออกของไทยไปถึงจีนเพียง ห้า วันเท่านั้น ในขณะที่กรมศุลกากรก็ได้เร่งปรับแก้ระเบียบ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก ลดขั้นตอนและลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการ เมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสี่สิบนาที วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขบวนรถไฟขนส่งสินค้าที่เป็นผลิตผลทางการเกษตรจำนวน สาม ตู้คอนเทนเนอร์ แยกเป็นทุเรียน สอง ตู้คอนเทนเนอร์ น้ำหนักรวม สี่สิบ ตัน และมะพร้าว หนึ่ง ตู้คอนเทนเนอร์ น้ำหนักรวม ยี่สิบ ตัน ที่ต้นทางจากภาคตะวันออก จากสถานีมาบตาพุดจังหวัดระยอง ได้เดินทางมาถึงสถานีหนองคาย เพื่อจะส่งต่อข้ามไปสถานีท่านาแล้ง สปป.ลาว และขนส่งต่อไปยังปลายทางที่ประเทศจีน ซึ่งถือเป็นเที่ยวปฐมฤกษ์ในการขนส่งผลไม้ไปจีน ที่ใช้การขนส่งทางรถไฟจีนลาว โดยมีนายวุฒิเร่งประดุงทอง นายด่านศุลกากรหนองคาย พร้อมเจ้าหน้าที่ศุลกากรหนองคาย เจ้าหน้าที่การรถไฟ เจ้าหน้าที่ด่านตรวจพืชหนองคาย และตัวแทนของบริษัทก้าวเจริญเทรนทรานสปอร์ตจำกัด ได้ร่วมกันตรวจสอบและปฏิบัติตามขั้นตอน ก่อนจะขนส่งต่อไปสถานีท่านาแล้ง สปป.ลาว ต่อไป
วันนี้เป็นขบวนแรกของทางบริษัทก้าวเจริญนะที่นำทุเรียนสองตู้ใช่ไหมฮะแล้วก็มะพร้าวหนึ่งตู้เป็นพืชผลทางการเกษตรของไทยเนี่ยออกไปยังประเทศจีนนะฮะโดยผ่านทางรถไฟเพื่อไปที่ลาวก่อนไปที่เวียงจันทร์โลจิสติกพาร์คหรือว่าไปที่ท่านาแล้งแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนแคร่จากราง หนึ่งจุดหนึ่ง เมตรเป็น หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรแล้วก็จะวิ่งตรงเข้าไปสู่เข้าไปสู่ที่ด่านบ่อบ่อเต็นแล้วก็ ในปัจจุบันเนี่ยก็คงจะต้องลงจากรถเนื่องจากด่านรถไฟที่มอหารเนี่ยยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จก็คือก็ต้องรอเขาอะฮะก็คือโดยเร็วที่สุดตอนนี้ ภาครัฐบาลกับภาค ประชาภาคเอกชนนะฮะในการดำเนินการก็ พยายามที่จะให้มีการเปิดด่านรถไฟโมหารให้เร็วที่สุด นะฮะ
ในส่วนของศุลกากรเราครับได้มีการเตรียมการเรื่องนี้ยังไงบ้างฮะ
ศุลกากรก็คือโดย ท่านรัฐมนตรีแล้วก็ท่านรัฐมนตรีช่วยท่านปลัดกระทรวงการคลังแล้วก็ท่านอธิบดีโดยเฉพาะท่านอธิบดีอ่ะได้ ให้ด่านศุลกากรหนองคายเนี่ย ดำเนินการแก้ไขทั้งหมดในเรื่องที่มันติดขัดด่านศุลกากรหนองคายก็เสนอท่านอธิบดีขอให้ท่านอธิบดีเนี่ยแก้ไขกฎกระทรวง กฎกระทรวงก็ต้องเสนอท่านปลัดกระทรวงเพื่อแก้ไขจากเมื่อก่อนที่ด่านรถไฟหนองคายเนี่ยนะฮะเป็นแค่ด่านพรมแดนการตรวจปล่อยสินค้าก็จะมีต้องมีลิฟต์ lift off ตู้ขึ้นมาแล้วก็ไปตรวจที่ด่านศุลกากรหนองคายซึ่งห่างจากนี่ไปประมาณสามกิโล นะฮะแล้วก็กลับมาแล้วขึ้นแคร่แล้วก็ไปอีก ซึ่งมันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในการ lift on lift off ตู้สินค้าพืชผลการเกษตร ท่านอธิบดีต้องการลดต้นทุนตรงนี้ในกรณีที่ส่งออกนะฮะ คือไม่ให้มีมีต้นทุนเพิ่มกับเกษตรกรเลย ต้องการให้เกษตรกร หรือว่าผู้ส่งออกผลไม้พืชผักผลไม้ไทยเนี่ยได้รับความสะดวกแล้วก็มีต้นทุนที่น้อยที่สุด เพราะฉะนั้นท่านอธิบดีก็มอบหมายให้ด่านศุลกากรหนองคายเนี่ยมาดำเนินการเกี่ยวกับด้านพิธีการ ซึ่งช่วงแรกเนี่ยก็จะเห็นว่า พวก infrastructure เนี่ยก็ยังไม่มีก็ต้องใช้ใช้คนเนี่ยใช้ทีมงานเนี่ยใช้ทีมงานเจ้าหน้าที่ของศุลกากรในการดำเนินการทั้งหลาย เพื่อให้ได้รับความสะดวกแล้วก็มีต้นทุนที่น้อยที่สุด เพราะฉะนั้นท่านอธิบดีก็มอบหมายให้ด่านศุลกากรหนองคายเนี่ยมาดำเนินการเกี่ยวกับด้านพิธีการ ซึ่งช่วงแรกเนี่ยก็จะเห็นว่า พวก infrastructure เนี่ยก็ยังไม่มีก็ต้องใช้ใช้คนเนี่ยใช้ทีมงานเนี่ยใช้ทีมงานเจ้าหน้าที่ของศุลกากรในการดำเนินการทั้งหลาย เพื่อให้ดำเนินการไปได้ก่อนทั้งตรวจปล่อยสินค้าขาเข้าขาออกผ่านแดน โดยที่ไม่ให้เกิดต้นทุนกับผู้ประกอบการนะฮะเป็นการส่งเสริมการส่งออก และเป็นการช่วยเหลือ แล้วก็สนับสนุนทางด้านเศรษฐกิจของประเทศด้วยครับ
เห็นบอกว่าจะมีการนำรถเอ็กซเรย์มาไว้ที่จุดนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็คือท่านอธิบดีก็ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว แล้วเพิ่งมีการเปิด เขาเรียก e e auction นะฮะก็คือเรียบร้อยแล้วฮะก็คือ ก็ต้องรอผลนะฮะแต่ว่าก็จะต้องรีบดำเนินการให้เสร็จไม่เกินเดือนกรกฎาเนี่ยครับจะต้องเอาเครื่องเอ็กซเรย์มาติดตั้ง เดิมทีเนี่ยเนื่องจากว่าแผนตรงนี้เป็นด่านพรมแดน ก็เลยแผนว่าจะเอาไปไว้ที่ตรงตรงสะพานนะฮะก็คือแต่พอ กรมศุลกากรได้ปรับเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นเขตศุลกากรเพื่อตรวจปล่อยสินค้าทั้งเข้าทั้งออกทั้งผ่านแดนได้ทั้งหมด ก็กรมก็มีนโยบายว่าเอ้ยเอางั้นเอาเครื่องเอ็กซเรย์เนี่ยมาติดตั้งที่ตรงนี้เลย เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก จะได้ไม่ต้องเกิดค่าใช้จ่าย สมมุติว่าถ้ามันจะเกิดมีสมมุติว่าถ้าเกิดกรณีซีลตู้ผลไม้เนี่ยเขาแตกอาจจะต้องเอาไปไว้ที่ด่าน ซึ่งก็ไม่ต้องละก็ไว้ที่เนี่ยแล้วก็เอ็กซเรย์มันก่อนว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ก็เป็นการลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการ แล้วก็เป็นการส่งเสริมการส่งออกอำนวยความสะดวกการส่งออก ครับผม
ขบวนนี้เป็นขบวนรถไฟรถที่ขนส่งผลไม้ขบวนแรกของไทยนะครับที่จะขนส่งทางรางผ่านเส้นทางลาวนะครับ ไปจีนนะครับผมนะครับอันนี้ก็จะเป็นทุเรียนสองตู้คอนเทนเนอร์นะครับหรือเขาเรียกว่าตู้ reefer นะครับเป็นตู้เย็นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตู้ก็จะเป็นของมะพร้าวนะครับผม
ครับตอนนี้ปัญหาอุปสรรคในการขนส่งมีไหมครับตอนนี้
เอ่อถ้าถามกันตรงๆนี่ก็คือว่าปัญหาการขนส่งก็มีอยู่พอสมควรเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่ทราบมาว่าจีนเนี่ยนะครับเขาก็ค่อนข้าง strict นิดนึงว่ารถเอ่อของเข้าออกกลัวเขากลัวว่าจะโควิดจะติดนะครับทำให้ อย่างนึงเกิด ปัญหาการส่งทั้งในทางรถและก็ทางรางนะครับแต่ว่าเอ่อเราเนี่ยโชคดีนะครับได้รับ ความอนุเคราะห์จากทางไม่ว่าจะเป็นทาง การรถไฟหรือว่าทาง ศุลกากรนะครับที่ช่วยดูแลแล้วก็ช่วยประสานเพราะว่าจริงๆเนี่ยเป้าหมายของเราเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเราขนส่งได้นะครับเพราะว่าการขนส่งครั้งนี้เนี่ยนะครับ เมื่อ มันสำเร็จหากมันสำเร็จเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้ประสานเรียบร้อยแล้วไปถึงได้แน่นอนแล้วนะครับ แล้วเมื่อถึง ต้นเดือนพฤษภาที่ผลไม้ไทยเนี่ยจะออกเยอะแยะเนี่ยนะครับผมจะเป็นการช่วยเกษตรกรในการส่งออกด้วย นะครับผม จริงๆเชื่อว่าตอนนี้นะครับก็จะมีการขนส่งเนี่ยมันมีราคาสูงอยู่นะครับแต่ว่าทาง หน่วยราชการนะครับเราได้ประสานงานทำหลายอย่างในเรื่องของการ automate นะครับเพื่อให้การลดการใช้คนน้อยลง save ต้นทุนมากขึ้นนะครับเพื่อให้ cost เนี่ยตรงนี้มันไปได้นะครับจริงๆเนี่ยเป้าหมายจริงคือให้มันไปได้แล้วก็เราอยู่เราขอแค่อยู่ได้อย่างเดียว
ครับผม
นะครับผมจริงๆสำคัญที่สุดคือขอให้มันไปได้จริงๆนะครับแล้วอันนี้ช่วยเกษตรกรเกษตรกรไทยได้เยอะมาก
ครับ
นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะมีในส่วนของเราไม่ได้ทำแค่ของเราคนเดียวเราก็มีคู่ค้าของเรานะครับเราตั้งบริษัทอยู่ในลาวแล้วนะครับแล้วมีคู่ค้านะครับก็อยู่ในอยู่ในจีนนะครับซึ่งทุกฝ่ายนี่ก็ช่วยร่วมมือกันเพราะว่าโครงการนี้ทั้งหมดนะเนี่ย
ครับ
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในร่วมอยู่กับ บี อาร์ ไอ หรือ Belt and Road Initiative นะครับซึ่งจีนเนี่ยคิดอยู่แล้ว
ครับ
นะครับผมและบริษัทที่เป็นคู่ค้าของเราที่จีนเนี่ยก็เป็นรัฐวิสาหกิจของจีน
ครับผม
วิสาหกิจรายใหญ่ของจีนเลยนะครับที่เป็นคู่ค้าหลักของเรานะครับผมตรงนี้เขาต้องทำตามนโยบายหลักของเขาที่จะ
ครับผม อืม
นำสินค้าเข้าออกนะครับตามเส้นทางนี้นะครับ
ครับ
ตามนโยบาย Belt and Road Initiative หรือ บี อาร์ ไอ เนี่ยนะครับผม
ครับ
ครับ
ทุกอย่างไม่มีติดขัดหรือว่าคล่องตัวไม่ไม่มีปัญหาเลย การขนส่งทางนี้อะจะเร็วกว่าปกติประมาณสักเท่าไหร่ครับ
เร็วกว่าเหรอครับเร็วกว่าโอ้โหหลายเท่าเลยครับ
ครับ
จากนี่นะครับไปถึง ถ้าไม่ติดขัดเลยนะครับจาก
ครับ
เอ่อเอาตีที่ระยองนะครับผมง่ายดีนะครับระยองเนี่ยนะครับไปจนถึงตัว
ครับ ครับ
คุนหมิงนะครับ
ครับ
ประมาณไม่เกินห้าวันครับสี่วันน่าจะถึงละ
ครับถ้าเป็นแบบเก่าเหรอครับประมาณสักกี่วัน
แบบเก่าทางเรือเนี่ยนะครับอันนี้แล้วแต่นะครับบางทีเนี่ยการขนส่งทางเรือเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ได้
ใช่ครับ ครับ ที่เร็วสุด เร็วสุดแบบเก่าอ่ะ
บางทีไม่ได้ขนตรง
อืม
บางทีต้องมาอ้อมไปที่ตัวสิงคโปร์ก่อนนะครับจะเป็นเรือบาสนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ไปลงที่สิงคโปร์แล้วอ้อมออกซึ่งตรงนี้โอ้โหมันใช้เวลาหลายวันมากครับดังนั้นเนี่ยทางทางนี้หนึ่งอย่างแรกคือเร็ว
ครับ ครับ
ครับอย่างที่สองคือว่าเออในส่วนของตอนนี้ ทางเรือเนี่ยติดขัดเพราะว่าเรือมันเข้าออกท่าได้ยากมาก
ครับ
ทำให้ค่าใช้จ่ายสูง ครับผมแล้วก็ทำให้มีคิวรอนานมาก
อืม ครับ
ครับผมซึ่งเหตุการณ์นี้น่าจะอยู่อยู่ต่อไปอีกนานเลยครับ
อืม
ครับผมก็จะในระยะ สามสี่ ปีนี้ช่วยเกษตรกรไทยมากถ้าขนส่งทางด้านนี้ไปได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งตอนนี้ทางการจีนเนี่ยนะครับก็พยายามเร่งให้แบบทางด่านเนี่ยทำงานได้เร็วที่สุดนะครับตอนนี้มีนโยบายออกมาแล้วนะครับแล้วตอนนี้ที่ด่านที่โมฮันที่อยู่ติดกับบ่อหานของลาวนะครับผมนะครับก็บ่อหานที่อยู่กับทางติดกับบ่อเต็นของลาวนะครับโทษทีนะครับก็ตอนนี้ก็เขากำลังทำทุกอย่างให้เป็น
ครับ
automate
ครับ
เหมือนกับเส้นทางที่เอ่อ ด่านผิงเสียงนะครับที่นู่นที่ที่ที่เวียดนาม
ครับ
นะครับผมให้อยู่ในระบบเดียวแบบแบบเดียวกันเลยเพื่อให้ขนส่งได้เร็วที่สุดเพราะปกติถ้าไปทางรถเนี่ยไปออกทางทางเวียดนาม
ใช่ครับ
จุมพลสายแววข่าว Suparb Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน